3 สิ่งที่จะทำให้คุณดูมีเสน่ห์มากขึ้นในการสัมภาษณ์งานหรือสัมภาษณ์แอร์มีอะไรกันบ้างมาดูกันค่ะ Walk the Talk English สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมี 3 อย่างนะคะที่พี่เห็นบ่อยๆ เลยในคลาส และพี่คิดว่าน้องๆ หลายๆ คน ทั้งที่เป็นนักเรียนของพี่หรือว่าติดตามช่องอยู่นะคะ สามารถนำไปปรับใช้ได้ณวันนี้เลย และจะทำให้คุณมีเสน่ห์ขึ้นค่ะ อย่างแรกเลยก็คือ acknowledgement ค่ะ แปลว่าอะไร แปลว่าการตอบรับค่ะ หลาย ๆ ครั้งนะคะในคลาสที่พี่ถามคำถามน้อง ๆ ไป เพราะว่าคลาสของเราเนี่ยเป็นคลาสฝึกพูดนะคะ พี่ถามไปน้องจะตอบมาเลย เช่น Could you please tell me about yourself? น้องก็จะเริ่มเลยว่า My name is A B C D E F นะคะ ซึ่งสิ่งที่พี่อยากจะให้เติมคือการ acknowledge คนถาม Could you please tell me about yourself? Yes, of course. My name is ไอ้ yes of course หรือ yes sure พวกเนี้ยนะคะ มันจะทำให้เราดูน่ารักมีเสน่ห์ขึ้น ไม่ใช่ว่าคุณถามมาเราตอบไป แต่อ๋อได้เลยค่ะ เราโชว์ความกระตือรือร้น ถ้ามันเป็น yes no question เช่น Have you ever got a conflict with your colleague? คุณเคยมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือไม่ น้องๆ บางส่วนก็จะตอบมาเลย There was a time when I was working on a university project แล้วก็เริ่มเล่าไปเลยนะคะ แต่พี่ก็อยากจะให้ acknowledge ก่อน คือตอบก่อนว่ามีหรือไม่มี Have you ever got into any conflict with your colleague? Yes, I have. Acknowledge ก่อน นี่คือข้อแรกค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ น้องๆ บางคนดูไม่จริงจังค่ะ ไม่จริงจังคืออะไร คือการที่กรรมการถามคำถามเรามาเขาต้องการคำตอบค่ะ สมมุติเป็นคำถามง่ายๆ เป็นคำถาม small talk เช่น What's your favorite food? แล้วน้องๆ ก็ Oh, I don't know. โอ้ยไม่รู้ ไม่เคยคิดเลยค่ะ ประมาณนี้มันดูไม่จริงจัง คนฟังก็รอฟัง คนตอบก็ไม่จริงจังนะคะ ดังนั้นหากเขาถามมาเขาต้องการคำตอบเราก็ตอบไปเลย สมมุติไม่มีก็ตอบไปแบบที่จริงจังและเป็นมิตร เช่น อ๋อไม่มีเลยค่ะ Actually, I don't really have my preferable foods. อันที่จริงแล้วฉันไม่มีอาหารที่ชอบเป็นพิเศษเลยค่ะ ฉันชอบกินทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าฉันเป็น food lover ตอบแบบนี้ก็ได้ แต่ไม่เอาแบบอาหารที่ชอบหรอ <laughs> อะไรแบบเนี้ย มันจะดูแบบ มันไม่ใช่ติดตลก ติดตลกอะได้เล่นมุกได้นิดๆหน่อยๆ แต่อย่างเงี้ยจะดูเหมือนไม่จริงจังค่ะ กรรมการบางคนอาจจะ take it offended ได้ค่ะว่าคุณไม่จริงจังค่ะ พี่เคยเห็นและจำได้เลย คือมีน้องนางงามหนึ่งคนนะคะ จริงๆ พี่ลืมไปแล้วว่าเขาคือใครนะคะ แต่ว่าพอเข้าไปในห้องดำนะคะ ตอนประกวดนางงามเนี่ย แล้วกรรมการถามว่าจุดแข็งของคุณคืออะไร แล้วน้องนางงามคนนั้นอะก็ติดหัวเราะแล้วก็จะบอกว่า ไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนเลยอะค่ะ ในการที่คุณมาสมัครนางงาม <laughs> สมัครงานอะไรสักอย่าง คุณจะไม่เคยคิดเรื่องจุดแข็งได้อย่างไร อย่าเป็นคนที่ไม่จริงจังกับสิ่งที่คุณกำลังทำนะคะ และข้อ 3 ค่ะ การรักษาเวลาค่ะ การรักษาเวลามันสามารถโชว์ professionalism ของทุกคนได้เลยค่ะ และเป็นเรื่องที่สามารถฝึกได้ตั้งแต่วันนี้